สภาพของหน้าถ้ำก็อย่างที่พี่น้องได้เห็นแล้วก็ จับสังเกต ได้บางอย่างนะครับ คือ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะนะครับอึดอัดมากนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากพลังงานสิ่งใดกันแน่นะครับแต่ที่ผมสัมผัสอยู่ตอนนี้นะครับก็รู้สึกว่าหายใจลำบากค่อนข้างที่จะ อึดอัดพอสมควร นะครับ ก็เป็นอย่างที่หมอปลาพูดนะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่เขาจันทร์นะครับซึ่งเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทีมหมอปลาก็ได้เดินทางมาที่นี่ นะครับแล้วก็มุดเข้าไปในถ้ำนะครับซึ่งเบื้องต้นที่หมอปลาแล้วก็ทีมงานเข้ามานะครับก็มีอาการ คล้ายๆนะครับปวดเสียนเวียนเกล้าก็คลื่นไส้อาเจียนนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ บ่งบอกว่าพื้นที่บริเวณถ้ำนะครับมีเจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่า ปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่นะครับวันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมานะครับเราก็จะ ไปพูดคุยกับ เจ้าของพื้นที่นิดนึงนะครับซึ่ง คุณลุงท่านก็ได้นำหมอปลาไปนะครับวันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะครับแล้วก็ ซูมไปตามที่ต่างๆนะครับพื้นที่แถบนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะกันดารแล้วก็มีภูเขา นะครับแต่ว่าเป็นเนินภูเขาไม่ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ก็กำลังเดินทางเข้ามานะครับไม่แน่ใจว่า บ้านของคุณลุงท่านดังกล่าว อยู่ในพื้นที่แถบนี้หรือไม่เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนะครับสภาพพื้นที่แถบนี้นะครับก็เป็น เนินเขาลูกเล็กๆนะครับ ก็ สภาพความเป็นอยู่นะครับตามที่ดูก็ไม่ค่อยจะดีมากนักนะครับก็มี บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับที่เขาเรียกว่าผุพังนะครับก็หลายหลังเหมือนกัน นะครับก็ยังมองไม่เห็น ผู้คนนะครับไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ตีรถโค้งขึ้นไปนะครับน่าจะเป็นหลังนี้แหละนะครับเพราะว่า มีรถอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านนิดนึง นะครับเดี๋ยวทักทายก่อนนะครับ เมื่อเดินทางเข้ามาถึงพื้นที่ผมก็ได้ลงจากรถนะครับแล้วก็ไปยืนอยู่นะครับพยายามสอดสายสายตามองหาเจ้าของบ้าน นะครับแต่ว่าก็ไม่พบ ก็ไปยืนอยู่สักพักนะครับก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียก บอกว่าให้มาทางด้านนี้นะครับจากนั้นก็ได้เข้าไปทักทายกันแต่ทาง คุณลุงวิเศษเจ้าของบ้านบอกว่า ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนั้น มีผู้ใหญ่แล้วก็มีพระผู้ใหญ่ขอร้องไว้ว่า ไม่ให้สัมภาษณ์นะครับอย่าให้มันดังไปกว่านี้เลยว่าอย่างนั้นนะครับ ภูเขาลูกนี้นะครับก็เป็นภูเขาที่ค่อนข้างจะใหญ่และสูงชัน อยู่บริเวณหน้าบ้านของพี่วิเศษนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ ซึ่งในช่วงบางคืนนะครับตามที่ ได้รับคำบอกเล่านะครับจากพี่เขาบอกว่า แปดค่ำสิบห้าค่ำนะครับก็จะมองเห็นดวงไฟนะครับก็ล่องลอย มาจากเชิงเขาด้านนี้นะครับแล้วก็ลอยมาทางด้านนี้นะครับซึ่งในความเป็นจริง นะครับพี่เขาก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับว่าเป็น แสงอะไรกันแน่นะแต่แสงดังกล่าวนะครับก็เป็น ดวงไฟค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ ลอยมาทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำรอบๆบริเวณให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในพื้นที่แถบนี้ก็มีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่หลายหลังคาเรือนเหมือนกันนะครับ ก็ตามได้เห็นนะครับแต่ว่าวันนี้แดดจ้าพี่น้องแดดค่อนข้างจะร้อนทีเดียว นะครับ เดี๋ยวก็ไปนั่งเล่ากันนะครับ หลังจากที่ผมได้พูดคุยทักทายกับ ลุงวิเศษอยู่พักหนึ่งนะครับจากนั้นก็ได้ขอตัวนะครับก็ขออนุญาตคุณลุงวิเศษบอกว่าจะเดินทางไปที่ถ้ำนะครับทางลุงวิเศษก็บอกว่าให้ไปดูได้เลยว่าอย่างนั้นแต่ว่าขออนุญาตไม่ให้ถ่ายทำภาพของคุณลุงวิเศษ ตามที่ผมบอกตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าทางพระผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้ใหญ่ได้ขอไว้บอกว่าเอาแต่เพียงเท่านี้ก่อนว่าอย่างนั้นเมื่อขับรถออกจากบ้าน ของคุณลุงวิเศษนะครับก็วิ่งมุ่งหน้าออกมาทางด้านนอกพักหนึ่งนะครับจากนั้นก็ พบว่ามันมีเส้นทางให้เลี้ยวซ้ายตามภาพพี่น้องผมก็ขับรถเลี้ยวซ้ายเข้ามา สภาพเส้นทางก็ไม่ค่อยดีพี่น้องเป็น ถนนลูกรังแล้วก็มี โขดหินก้อนเล็กก้อนน้อยเกิดขึ้นในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ว่าเลี้ยวซ้ายมาก็ไม่ไกลพี่น้องจากนั้นก็จอดรถไว้นะครับเพราะว่ารถ เข้าไม่ถึงปากถ้ำ เมื่อจอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ลงจากรถแล้วก็เดินอ้อมไปทางด้านหน้าของรถยนต์นะครับแล้วก็ยกมือพนมไหว้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาว่าการเดินทางมา ของผมในครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้เดินทางมาเพื่อลบหลู่ดูหมิ่นนะครับแต่เดินทางมาเพื่อทำข่าวให้พี่น้องได้เห็นได้ทราบนะครับเพราะว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็มีข้อมูลข่าวเกิดขึ้นเยอะแยะนะครับในระหว่างที่ผมกำลัง บอกเล่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางอยู่นั้นนะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็ได้เดินนำหน้าไปนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครเหมือนกันนะครับจากนั้นเมื่อทำพิธีบอกเล่าเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดินทางเข้าไปที่ปากถ้ำเพียงลำพังครับก็ถ้ำแห่งนี้นะครับเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ มีทีมของหมอปลาแล้วก็สื่อมวลชน จากหลายสำนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แล้วก็ ยูทูบเบอร์ก็ได้เดินทางมาที่นี่ นะครับแล้วก็ได้มุดเข้าไปในถ้ำนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ มีโอกาสได้เดินทางมานะครับ ก็มาอยู่บริเวณปากถ้ำ ก็ต้องบอกพี่น้องนะครับว่าผมไม่กล้าที่จะ เดินทางเข้าไปในถ้ำนะครับ เพราะจากการที่ผมมีโอกาสได้มายืนอยู่ที่นี่นะครับ ก็ได้บนบานศาลกล่าวบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็ปู่ที่ดูแล ถ้ำแห่งนี้อยู่นะครับ ก็บอกท่านแล้วนะครับว่าผมไม่เข้าไปในถ้ำนะครับ แต่ นะครับสภาพของหน้าถ้ำก็อย่างที่พี่น้องได้เห็น แล้วก็ จับสังเกต ได้บางอย่างนะครับ คือ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะนะครับอึดอัดมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากพลังงานสิ่งใดกันแน่นะครับ แต่ที่ผมสัมผัสอยู่ตอนนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าหายใจลำบากค่อนข้างที่จะ อึดอัดพอสมควร นะครับ ก็เป็นอย่างที่หมอปลาพูดนะครับ กับก็ สาธุสาธุนะครับ มาถ่ายทำคลิปนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ มาลบหลู่นะครับ ก็จะ ไม่ล้ำเข้าไปในถ้ำนะครับ แต่เดินทางมาเพื่อให้รู้ให้เห็นให้ทราบนะครับ ตามข้อมูลข่าวที่ทางสื่อสำนักต่างๆได้ ตีข่าวนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับก็เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับ ก็มีต้นเพกต้นไม้พงไม้ไผ่นะครับ ก็เกิดขึ้น เยอะแยะนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ สภาพก็จะเป็นอย่างครับพื้นที่ทางด้านขวามือนะครับ ก็เป็น พื้นที่ของบ้านพี่วิเศษนะครับ ก็จะอยู่บน เนินเขาลูกเล็กๆนะครับ ตามที่ พี่น้องได้เห็นนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็น พื้นที่เนินเขาลูกเล็ก แล้วก็มีลูกใหญ่ๆลูกหนึ่ง นะครับ หลังจาก กลับออกจากพื้นที่นะครับ ก็จะขับรถเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไต่ไปตามถนนลูกรังนิดหนึ่ง สภาพถนนก็ไม่ค่อยดีพี่น้อง แต่ว่าสามารถเดินทางเข้ามาได้นะครับ ส่วนพื้นที่ บริเวณนี้ก็จะมีการปิดกั้นเป็นรั้วรอบขอบชิดนะครับ พื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ครอบครอง นะครับของพี่วิเศษนะครับ